นี้แทนรักที่มันหายไป ช่วยเติมช่อง
พี่ขอร้อง
สวัสดีครับทุกคนผมโต้งขาล็อกนะครับผมวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปเอสผมได้ดูคลิปของเอสเขา ที่อยู่กรุงเทพเขาโดน โดนแกล้งแต่วันนี้ผมจะมา หยอกหยอกน้องอย่าอย่าเรียกว่าแกล้งนะฮะ เรียกว่าหยอกหยอกแบบน่ารักน่ารักนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ เอส เอสครับ เอส เอสยู เอสครับ เอส เอสมานี่ครับแป๊บหนึ่ง
ครับ กำลังเดินเล่นดูฟาร์มพี่จอนนี่อยู่เลยสวัสดีครับอันนี้
ช่องเอสหรรมทองคำ
เอาถ่ายเฮดเหรอเนี่ย
<laughs>
ไปหยิบมาถ่ายเฮดเลย
พี่พี่พี่เห็นเอสว่างๆก็เลย
อ๋อเห็นเอ็นว่างๆก็เลยหยิบมาถ่ายให้
ครับผมคือ
อืม
พี่จอนนี่เนี่ย
อืม
เขากำลังหาพระเอก เอ็ม วี อยู่
หาพี่ เอ็ม วี
ใช่
จริงเหรอ แล้วให้เอช่วยหาเหรอ
ไม่ไม่พี่ก็เลยคุยกับแกว่า
อืม
พี่จะขอมา cast เอส
แคทเอส
อืม
จริงปะเนี่ย
จริงดิ
เป็นพระเอก เอ็ม วี
ใช่
เอาจริง
จริง
นี่นี่นี่จริงปะเนี่ย
อืม
พระเอกที่เล่นเพลงอะนะเล่นเอ็มวีนะ
ใช่ครับ อืม
เป็นพระเอก จริงเหรอ
จริงฮะ
ทุกคนผมจะได้เป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงอะไรพี่
เพลงมึงสิอยู่หาสแต็กหยัง
เพลงนี้ติดมาแรงด้วย
ใช่
ชอบ ผมก็ชอบเลยเพลงนี้
แต่การเป็นพระเอก เอ็ม วี นี่มันต้องเล่นได้ทุกบทบาทนะฮะ
อืม อ่าอ่าฮะ
แล้วพระเอก เอ็ม วี บ้านนอกเนี่ย
อืม
บ้านนอกภาคอีสานเนี่ยมันไม่เหมือนพระเอก
ครับ
เอ็ม วี ในกรุงเทพในภาคกลางนะ
อ้าว ทำไมอ่ะมันมันเป็นยังไงฮะ
เพราะว่าเคยเห็นพระเอก เอ็ม วี ภาคอีสานไหม
มันจะยังไงอ่ะ
มันจะลงไปในงานนาบ้างเปียกน้ำบ้างเลอะขี้โคลนบ้างอะไร
อ๋อ อ๋ออารมณ์แบบ
หลายๆอย่าง
อ๋อเหรอเพราะมันเป็นแบบให้มันกลมกลืนกับชาวบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะไม่เป็นไรถ้าได้เป็นพระเอกก็ก็ยอม
ได้ถ้าแคสได้ก็ได้ฮะ
แสดงว่าต้อง cast จริงจังใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มกันเลยไหม
ทำทำ เอาได้พี่พี่เอางี้นะถ้าเอส cast ปุ๊บปุ๊บพี่ช่วยบอกพี่เอส cast เก่งมากเลยบอกพี่ตอนนี้หน่อย
อ่ะฮะ
เอยเอสเล่นเก่งมากเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องห่วงพี่เชียร์เอสอยู่แล้วครับ
พี่โต้งสุดยอด ทุกคนผมจะได้เป็นพระเอก เอ็ม วี แล้วทุกคน จริงๆนะห้ามโกหกนะห้ามตั๋วนะ
จริงๆ จริงๆ
สัญญา
พี่เชียร์น้องชายพี่อยู่แล้ว
โอเค โอ้โหพี่สุดยอดอ่ะทำไงพี่เอาเลยเอาเลยให้ทำไงต่อ
บทแรกนะ
บทแรก
เอสเดินมาเดินมาแบบมีความสุขฮะยิ้ม
เดินมาแบบ ยิ้มเดินมาแบบมีความสุขแล้วก็ยิ้มอ่าตรงไหนครับ
ใช่ครับผม เดินมาจากทางนู้นก็ได้
อย่างนี้นะ
ครับผม
อ่ะพี่ทำยังไงครับ
เดินยิ้ม
เดินยิ้มไหมเหรอ
ฮะเดินยิ้มมาเรื่อยแบบมีความสุขอะ
พี่กำกับเลย อ่ะ
กล้องพร้อมไฟพร้อมนักแสดงพร้อม action
ยิ้มเหรอพี่ยิ้ม
ครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ตอนนี้มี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 ขี้มูกติดจมูกเอานิ้วก้อยแคะออก อ่า ใช่ดีมากครับดีมากดีมาก สวยงามโอเค
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
จริงเหรอ
บทนี้ผ่าน
เจ๋วเอาเลย สุดยอด
จากที่พี่มองดูที่เอสแสดงนะ
จากที่มองดู อ่ะเป็นไง
เข้า เข้าขั้น
เข้าขั้น
ใช่ครับ
มือทองเอ็นมือทองเลย
มือทอง
มั่นใจต้องเป็นพระเอกอยากเป็นพระเอก เอ็ม วี มานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ชาติเนี้ยก่อนตายด้วยโควิดเหลือเฮียอะไรก็ได้
ใช่ <laughs>
ขอเป็นพระเอกสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อ่าฮะ
โอเคอ่ะแล้วให้ทำทำอะไรต่อพี่
บทต่อไปคือ
อือฮึ
กระหนุงกระหนิงคุยเดินคุยมากับแฟนอย่างเงี้ยฮะ
เดินคุยมาแฟนใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคจะได้กับใครอ่ะ
มุกช่วยมาเป็นนางเอกให้เอสได้ไหมเอ่ย นะครับ
ได้ได้ได้เลย
สวัสดีครับนี่น้องมุกขวัญใจ
ดาวมหาลัย ดาวมหาลัยที่คน
ค่ะนี่อยู่ที่ช่องของ
เฮ้ย เอ๊ะนะครับ
<laughs>
ก็คือบทที่พี่โต้บอกบอกว่าอะไรนะ
เอ่อเอสต้องเดินมากับแฟน
อ่า กระนุงกระหนิง
กระหนุงกระหนิงกันพูดคุยกัน
คือยังไงพูดเหรอ อ๋อแบบมีความสุข
แบบมีความสุข
ตอนนี้หนูมีเรื่องซีเรียสอยู่นะ
คือ
คืออะไรครับ
ไม่มีตังค์จะใช้แล้วเนี่ย
อะไร
คืออันเนี้ยถ้าพี่เล่นได้ไหมพี่จะเป็นพระเอก เอ็ม วี พี่โต้งบอก
อ๋อ
เออใช่ไหมพี่โต้ง
ใช่
รีบ
พี่พี่กำลังมาแคสนักแสดงอยู่
อ๋อ
กล้องพร้อมไฟพร้อมนักแสดงพร้อม action
ไอ้ก็เธอน่ะสวยข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวยไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวยเอวผมต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย สิ่งที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการขออยู่กับคุณแค่สองต่อสองแล้วผมสัญญา
เฮ้ยจมูกเธอสวยอะเนี่ยวันเนี้ย
อุ้ยของแท้แม่ให้มาแม่ให้ตังค์มาเท่า
ของแท้ ผ่านไหมครับแบบนี้
ผ่านครับผ่านไปเลยผ่านไป
ใช่ไหม โอ้ยพี่โต้งอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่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 
ผ่านผ่านผมบอกบอกไอ้ผ่าน
ผ่าน
เออบอกบอกพี่จอนนี่ด้วยนะ
เอสมีแววเอสมีแววนะฮะ เอสมีแววนะ
ขอบคุณมากน้องมุกขอบคุณมากว่า
พี่ขออีกบทหนึ่ง
ขออีกบทหนึ่ง
จะพูดว่าไง
อ่ะ
บทนี้คือบทไคลแม็กซ์ของ เอ็ม วี นี้
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าเล่นอันนี้ผ่านก็คือได้เป็นพระเอกเลย
ได้เป็นมีแววได้เป็น
จะได้เป็นพระเอก เอ็มวีแล้วยังไงพี่
บทคือมีอยู่ว่าบทเนี้ย
เรา
ครับผม
น้องมุกกับเอสนี่ทะเลาะกัน
อืม
คุยกัน ไม่ไม่ไม่ลงรอยไม่ไม่ไม่เข้ากันอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ทะเลาะมีปากเสียงกันนิดหน่อย
อืมอันนี้แบบแบบในฉาก เอ็ม วี ที่แบบเขาทะเลาะกันเฮ้ยร้องไห้นี่ใช่ไหมอ่ะโอเคทำไงพี่บอกเลยผมทำตามพี่ทุกอย่างเลยผู้กำกับ
ใช่ ใช่ครับผม เราก็ต้องไปหาโลที่มันเหมาะๆหน่อย
ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
นู่นฮะ ใช่ครับ
อ๋อ อันอันนี้คือถ้าเอส cast ผ่านนี่คือเป็นพระเอกเลยเหรอพี่
ก็มีสิทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
อ่ะ
ตรงนี้แหละ โอเคแล้ว
คือบทนี้น่ะเอสกับมุกนี่ทะเลาะกัน
อ่าฮะ ครับ อืม
ทะเลาะกันอย่างหนักเอสพยายาม ยื้อน้องมุกไว้ไม่ไม่ คือมุกจะจากไปฮะ
อ๋อจะจากไปพยายามยื้อยื้อฉุดกระชากรั้งไว้
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะโอเค
กล้องพร้อมไฟพร้อมนักแสดงพร้อม action
มุกอย่าไปเลยนะมุกอยู่กับพี่นะ
อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เกินไปแล้ว
อย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร ขอใจจากเธอคนนี้แทนรักที่มันหายไปช่วยเติมช่อง
มุกพี่ขอร้อง
เศร้าอีกเอสเศร้าอีกเศร้าอีกเศร้าเศร้า
อย่าไป
เศร้าขึ้นมาอีก
อย่าไปนะ
อ่า
เดี๋ยวพี่โต้ง อันนี้คือ จะได้เป็นพระเอกจริงๆใช่ไหม
ใช่ ถ้าแคทผ่านฮะ
ไอ้ไอ้ทำขนาดนี้แล้วไอ้ต้องได้เป็นแล้วแหละพี่
เศร้าขึ้นมาอีก อ่าอาวรอะไรอาวรอะไรอาวร อะไรอาวรมุก อ่า
ลุง
ฮะ
ไอ้เจนี่บอยไปไทยมิวสิก ไทยเอ็มวี
เอ้า เขาได้พระเอก
ได้ยินข่าวว่าได้แล้วเด้แม่นแต่มันมาเอิ้นเจ้าเนี่ยมันขาดเจ้าพากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
ถ่ายช่องให้น้องอยู่นี่
ไอ้เจนี่ถามหาเจ้านำหาเจ้าเด้อน่ะ
เขาเขาได้พระเอกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วเอสอะ ที่คุยกันเมื่อกี้
เอ่อ ที่พี่พูดไปเมื่อกี้ก็ลืมลืมมันไปนะน้องนะ
โอ้พี่ อะไรของพี่เนี่ย
Run.
ไป
โอ้ยพี่